สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
เนี่ยจะกินเนี่ย
มีน้ำพริกด้วยนะ ไม่ใช่ร้านนี้ ร้านหน้านุ่น
ด้านหน้าเหรอ
เออ อันนี้มันข้าวต้มนะไม่ใช่จะเอาเหรอ ไหนอะราดหน้า
เออ นู่นนู่นนู่นด้านหน้ายอดผักนู่นโอ้โหจอดรถไกลแต่น้ำปลาก็ได้ขาย
โอ้ไกลจังเลย อืม มีที่นั่งไหมราดหน้า มีโต๊ะส้ม อันนี้คืออะไร
มีไหมโต๊ะเนี่ย
โต๊ะส้มอะ
ไหน
ข้างหลังนั้นไม่ใช่เหรอ ของอีกร้านหนึ่งเหรอ หรือว่าซื้อไปกินบ้านได้อย่างเดียว ซื้อกินบ้านก็ได้บ้านดูหนัง อืม
เออ ก็ได้
เอาอะไร ราดหน้า มี
แล้วมีที่นั่งไม่มีที่นั่ง เออไม่มีอะ
ฮะ
ซื้อซื้อไปกินบ้านก็ได้ซื้อไปกินบ้านก็
ช่วยเอาราดหน้าไป
ปลาละปลาละหน้าที่เอาผัดซีอิ๊วหรือว่าปลาละเอาผัดซีอิ๊วใช่ไหม
ปลาเอาราดหน้า มีปลาเอาราดหน้ามีขาว
เหรอ
ช่วยเอาอะไร
เอาละหน้าเส้นกรอบก็ได้
ใส่ถุงนะ เอาราดหน้ามีขาวหนึ่งถุงแล้วก็
โอ้นั่งนั่งกินโต๊ะได้
เอาไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
อ๋อ
ก็นั่งกินโต๊ะได้อะ
ไหนนั่งไหน
โต๊ะโต๊ะมีเหลือไหมครับ
นั่งกินตรงนู้นได้ไหมคะ นั่งกินตรงนู้นได้ไหมมีโต๊ะโต๊ะว่างใช่ไหมเช่าเอาอะไรนะ
เอาราดหน้าหมูกรอบ
เอาราดหน้ามีกรอบหนึ่งแล้วก็เส้นใหญ่หนึ่งค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะ มีกรอบ
พอมี
ฮะ
ลืมเสียแล้วพอ
อือฮึ
สองร้อยไม่เป็นไร
ของร้อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เข้มข้นมาก
อืมเหมือนไหม
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดี
เหมือนอะไร
เหมือนแม่สอดเลย
ค่ะ